สีแดงนะคะ พี่หลายคนบอกว่าเคยอยู่อนุบาลนะคะ มีโมเมนต์ของอนุบาลอยู่ที่แต่ก่อนเป็นเด็กแบบเรานะคะ ปีนี้ก็ได้กลายมาเป็นผู้ที่จะช่วยดูแลพวกเรา
และเมตตาอย่างยิ่ง โปรดประทาน พละกำลัง ความสว่าง และสติปัญญา เพื่อเราจะได้
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจก อ้าว เป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วย ไม่ชมว่าตัวเองสวย จะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตา เป็นเพราะวาสนา เขาไม่มีถูกไหม
ขณะนี้นะคะคุณพ่อนะคะจะทำการตัดปลาตะเพียนนะคะ เพื่อเปิดค่ายหรรษาสู่การเรียนรู้ประจำปีการศึกษา 2568 ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเดินลอดซุ้มแล้วก็ไปยังฐานแรกที่ผู้ปกครองเราอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งเริ่มฐานนะคะ เดี๋ยวรอทุกคนเข้าฐานก่อนนะคะ แล้วก็เราจะเริ่มพร้อมกันนะคะ แล้วก็จะเวียนไปเรื่อยๆตอนนี้อนุบาล 1ไปแล้ว เปิดเพลงได้เลยค่ะ ได้ตื่นเต้นหน่อยระหว่างรอ ขอเพลงครูโจไหม วันนี้ครูโจมาช่วยพวกเราด้วย ครูโจหาเพลงเพราะๆมาให้พวกเรา เอามันๆดีกว่า มันๆ เพลงอะไร เร็ว เอาเร็ว ระหว่างรอเต้นได้ ใครเต้น แป๊บโชว์ไหม อ่ะมากัดโชว์อ่ะกัดมาเลยโอ้โห เอามาแล้วแล้วโอ้โหอันนี้ผิวผิวผิว อ่ะเอาหน่อยอ่ะอ่ะ อ่ะ เอาแล้วแล้วเอาใครจะสู้กับกัดบ้างมาแล้วเอานะ เอาแล้วใครสู้ผู้หญิงขอหน่อย
บ๊ายบาย
เอาอลันอลันอลันมาแล้ว
เอวาเอวา
เอา
เอวาเอวา
ท่ามาท่ามาโอ้โห ยังรับสมัครอยู่เชิญเลยค่ะ เซอร์แดดตก เอาเลยค่ะออกมาเลยค่ะ เห็นไหมคุณครูก็ยังแปลกใจปกตินี่อยู่ในห้องเรียบร้อยนะจะไม่มีโมเมนต์นี้นะคะนะเราก็จะพยายามเรียกตัวตนออกมาให้ได้นะคะในแถวมีไหม แอะมาเลยนั่นน่ะนั่นน่ะ มาเลยค่ะ
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
อ่ะสู้เขาเร็ว อลิสกริสโอ้โห เอาลิสกริสแล้ว
หวานหวาน
โอ้โหเยอะนะเนี่ยแสดงว่าเพลงนี้ฮิตมาก
ทางนี้ลูก
อนุบาลสองมีมั้งเปล่าไลอัน
เมียเมีย เมียเมียฮัลโหล
ไปแล้วเร็ว เดี๋ยวหมดแรงเล่นฐาน เนี่ยแสดงว่าอยู่บ้านแอบเต้นทั้งวันเนี่ย เอาอีวี่อีวี่ร่วมกับเขาด้วยเอาอีวี่แล้ว อ้าวจบแล้วเอาขอเพลงอะไรอีกขอเพลงอะไรอีกดาวเต้น ฮะ เอาเพลงอะไรดี ฮะ อู้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 ว เอาไหมเอาไหมใครได้เพลงนี้เชิญเลยลีโอสนใจไหม ลีโอ โอ้เอาบุ๊กเค อย่าโมแต่เต้นเพื่อนนะเพื่อนเดินไปแล้วนะคุณครูอย่าลืมลูกนะคะ เอาแล้วมาแล้ว3/1เชิญ3/1ไปแล้วไปแล้ว3/1อารันไป ลีลาลีลาอลิส 3/2ไปแล้ว3/2อย่าเพิ่งเริ่มนะคะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวรอก่อนนะคะ3/5ได้เยอะสุดแล้ว กัดได้เยอะสุด ทิชามาเต้นเร็ว อ๋อยายไหมนี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อปกติยายไหมเรียบร้อยนะ
มาร์คมาร์ค
ตอนนี้3/3นะคะกำลังรอดนะคะ3/3แล้วนะคะ ตามด้วย3/4และ3/5นะคะปีหน้าหนูก็จะเป็นค่ายลูกเสือแล้วนะตอนนี้เป็นค่ายหรรษาไปก่อนนะคะ3/4กำลังรอดนะคะปีนี้เราจะมี5ห้องเรียนนะคะสำหรับชั้นอนุบาล3นะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดไม่เข้าใจกติกาของแต่ละฐานมีไหมคะ สามารถแจ้งได้นะคะ
บอสเร็วบอสเร็ว
ไปให้มันกิ้งไป เอาไหลไปดิไหลไป
ไหลไปไหลไป
ขอขวดสองค่ะ เต็มแล้วค่ะ โอเคค่ะ สีแดงค่ะ
หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย
หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อยเด็กหันหน้ามาค่ะ
หันหาครูฟ้าหน่อย
คุณฟ้าเร็วหนึ่งสองเร็ว
โอเคฮัลโหล ขออีกรอบขออีกรอบ เร็ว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  แดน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  โอ้ย step step
สูงลูก ยกสูงเลยนะ อย่าให้หล่นนะ อย่าให้หล่นนะ ยกขึ้นหน่อยลูก ยกขึ้นหน่อย โอเค ให้มันหล่นนะ ให้มันไหลไปลูก โอเค ยกนิดเดียว ยก
เอ๊ะ มายืนรอตรงแม่ ยืนรอครูแอ้ไว้เลย
แอ้พี่ถ่ายวิดีโอ
ได้ ได้ เก่งมาก มายืนรอเลยลูก
หุบขา ต้องหุบขาลูก
ไม่กลัวเลย